ชัยโย
ครับ
โฮฮิว
มีมีเวลาเหลือไหมครับพี่พอดีผมติดอีกรายการหนึ่งอะครับพี่
เฮ้ย เหรอ เอาไง
ก็เวลาผมไม่ทันนะแล้วเดี๋ยวคุยต่อครับไม่เป็นไรครับพี่ครับ
อ่ะเอาจบจบเอาเอาเลยไหมเอาเลย option ล่ะ
ก็ก็ Final Settlement เท่าไหร่อะครับพี่เห็นไหมครับ
M อ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้ตัว P นะ P พันสองร้อยนะ
มาพันสองร้อยไม่ใช่ครับต้องดูที่ซีรีส์ H ครับผมอ่าหนึ่ง
นั่นแหละสามสิบสี่จุดห้า ชนะเลิศ
ไม่ใช่ครับสี่สิบสามครับพี่
จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
Price Settlement ของ Set ห้าสิบครับผม
P P
แล้วพี่ดูตัว พี หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ครับวันนี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห
เราไม่ได้เลือก <laughs> เราไม่ได้เลือกเราเลือกพุท
เราไม่ได้เลือก
ต่อครับพี่
โอ้โหเสียดายจังอ่ะ
เราไม่เลือก เราไม่ได้คิดว่ามันจะลงลึกมากขนาดนี้นะครับแล้วก็คิดว่าวันพรุ่งนี้ก็น่าจะมี rebound นะครับหนึ่งหนึ่งหกสองเนี่ยมันรับอยู่นะครับสำหรับตัวของเอ่อ ที เอฟ เอ็กซ์ Series M ครับผม
ถ้างั้น option เอาตัวไหนอ่ะ
option ก็ต้องดู Series M นะครับแล้วก็ดูหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับสำหรับตัว call ใช่ครับตัว call นะครับแต่ว่า
ค่ะ C ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ
พรีเมียมมันสูงนะครับมันเล่นไม่ได้ในช่วงนี้นะครับไปรอสัปดาห์หน้าเลยครับผม
ตายละสามสิบสอง
ใช่
สามสิบสาม เอาไม่ได้หรอ มีตังค์เยอะอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับรอดีกว่าครับรอ
เอา คุณเทีย
ครับผมครับผมครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคุยให้ฟังต่อนะครับโอเคโอเค
โอเคโอเค เอาได้เพราะว่า ไปเลย อ่ะ ไปละ เพราะว่าคุณธีรศักดิ์พูดถึงในส่วนของทางด้าน option นั่นเองนักลงทุนที่ตาม เมื่อวันพฤหัส เอ้ยขอโทษค่ะ เมื่อวันพุธตอนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะใครที่ตามแล้วก็เสี่ยงในเรื่องราวของ option นะคะแต่ option ขา long นะคะจะจำกัดความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะตามที่เราเคาะซื้อนั่นเองนะที่คุณธีรศักดิ์ได้อธิบายไปเมื่อวันพุธหลายหลายคนยังงงก่อนพวกพี่ม่อนได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรกันยังไงเนี่ยก็คือเมื่อวันพุธนั่นเองนะคะคุณธีรศักดิ์ให้เข้า long put นะคะก็มองว่าตลาดในวันนี้มันจะผันผวนนะคะเข้า long put ในส่วนของซีรีส์ H นั่นเองนะคะ Strike Price ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นจังหวะและโอกาสของนักทุนที่สามารถที่จะ หาอะไรที่ชุ่มชื่นหัวใจได้นะคือในส่วน option มันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าเออถ้าเรามองว่าเกิดเหตุการณ์ผันผวนเราล็อกความเสียหายไว้ก็คือ long put เข้าไปณระดับที่ สิบห้า นั่นเองแล้ววันนี้ก็ปิดที่ สี่สิบสาม ที่คุณธีรศักดิ์พูดถึงนะฮะก็จะทำให้นักทุนนะฮะก็ชื่นใจนิดหนึ่งที่เห็นพอร์ตตัวเองเขียวเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงจังหวะตลาดผันผวนที่เห็นเห็นในวันนี้กับเมื่อวานนั่นเองนะคะนี่ก็คือตลาด option นะคะก็ต้องเป็น long put กับ long call นะคะที่ทางรายการได้พยายามอธิบายให้นักลงทุนได้ติดตามกันนะคะว่าเป็น ช่องทางหนึ่งนะคะที่นักลงทุนก็จะจำกัดความจำกัดความขาดทุนนะคะแต่ว่า ในเรื่องราวของกำไรก็ปล่อยได้นะฮะในเรื่องราวของ long put long call นั่นเองขา long อย่างเดียวส่วนขา short นี่ไม่ใช่เรานะใครจะไป open short อะไรต่างๆไม่ใช่พี่มดนะไม่ใช่รายการนี้นะเราให้นักทุน safety ให้มากที่สุดป้องกันความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดแล้วก็รู้ถึงจุดที่ตัวเองรองรับความเสียหายได้ว่าเราพอใจที่จะเสียเท่าไหร่ตรงนี้แหละแล้วได้เท่าไหร่เราว่ากันก็คือ long put กับ long call ที่พยายามอธิบาย long คือซื้อว่ามองว่าทางขึ้นนั่นเองนะฮะส่วน long call long call นะฮะมองทางขึ้นส่วน long put มองทางลงอ่ะสองทางมองนี้นะฮะก็สามารถที่จะให้โอกาสนักลงทุนได้เรียนรู้ในเรื่องราวของความผันผวนของตลาดที่ตลาดออปชั่นที่เราได้เติมเต็มให้กับนักลงทุนมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะฮะหวังว่านักลงทุนนะฮะจะติดตามข้อมูลตรงนี้ถึงแม้ว่าไม่เคยแต่ฟังไว้ก็ได้นะคะจะได้รู้อ๋อเขาเขาเป็นอย่างนี้นี่เองจำกัดความเสี่ยงนะฮะเขาเรียกว่า รวยไม่จำกัดแต่จำกัดทางขาดทุนนั่นเองจนจนจำกัดแต่รวยไม่จำกัดอ่ะคอนเซ็ปต์แบบเข้าใจง่ายนะแต่วิธีการนั้นก็มีหลากหลายแบบที่คุณธีรศักดิ์บอกว่าต้องเลือกอะไรเพราะอย่างไรยังไง เยอะค่ะนักทุน ค่ะขอบคุณนะ